แม่คะลูกถ่ายแข็งเป็นไปได้ไหมคะว่าเกิดจากการกินกล้วยเหมือนเขาถ่ายไม่หมดเพราะถ่ายยากงอแง ท้องผูกในเด็กเกิดได้จากหลากหลายสาเหตุ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ เกิดจากพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายแล้วก็การกลั้นอึค่ะถามว่าเป็นไปได้ไหมที่เกิดจากการกินกล้วยแล้วทำให้ลูกนะคะ ถ่ายยากก็จะต้องตอบเลยว่า จริง ๆ กล้วยเองนะคะ ก็มีไฟเบอร์นะคะ ถ้าลูกกินกล้วยนะคะลูกค่ะคือดื่มน้ำน้อย แล้วก็ไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหวหรือว่ากลั้นอึก็อาจจะมีผลทำให้ลูกท้องผูกได้แต่ว่าเวลาที่เราหาจะแก้ปัญหาท้องผูกในเด็กนะคะ จะต้องแก้หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างรวมกัน นั่นก็คือว่าจะต้องกินไฟเบอร์ให้ถึงนะคะ แน่นอนกินไฟเบอร์ให้ถึงนะคะ เราก็จะนึกถึงผักและผลไม้ ถ้าเป็นตระกูลผักนะคะ ก็จะคิดถึงบรอกโคลีข้าวโพดอ่อนแครอทส่วนผลไม้นะคะ ก็อาจจะมองหาผลไม้นะคะ ที่ให้ไฟเบอร์เยอะยกตัวอย่างเช่นส้มกล้วยได้มะละกอสุกกีวีได้ถ้าลูกนะคะทำยังไงก็ไม่ยอมกินนะคะ อาจมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่มีโปรไบโอติกและก็มีพรีไบโอติกนะคะ ที่จะช่วยคืนสมดุลลำไส้ที่ดีนะคะ ช่วยทำให้ลูกขับถ่ายดีอึนิ่มได้ อย่างวิทยาสมไม้ไฟเบอร์นะคะสำหรับเด็กกล่องนี้นะคะ ที่กินได้ตั้งแต่ลูกอายุ 6 เดือนขึ้นไป วันละ 1 ซองนะคะเทผสมกับนมหรือน้ำนะคะ ปริมาณ 30 ซีซีหรือประมาณ 1 ออนซ์นะคะ ให้ลูกกินในเวลาเดิมของทุกๆวันนะคะ จะมีส่วนช่วยนะคะทำให้ลูกขับถ่ายดีอึนิ่มได้ แต่ว่าก็จะต้องทำควบคู่นะคะ กับหลาย ๆ วิธีนะคะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาท้องผูกไม่ว่าจะเป็นกินน้ำให้ถึงนะคะ แล้วก็ทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีนะคะ ที่สำคัญคือไม่กลั้นอึขับถ่ายเป็นวินัยนะคะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกในเด็กได้ ถ้าลูกมีปัญหาท้องผูกถ่ายยากถ่ายแข็งนะคะอาจลองมองหาไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวนี้นะคะ ให้ลูกทานเสริมได้นะคะ ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ ไฟเบอร์เด็กกล่องเขียวของวิทยาสมนะคะ กดได้ตะกร้าแม่ค่ะ